เอาละเรามาเตรียมหมูกันนะครับ หมูเนี่ยเดี๋ยวผมจะหั่น นะฮะ ออกแนว บางหน่อย ไม่หนามาก อยากได้เล็กๆเวลาผัดมันก็ น่ารักดี <laughs> อ่า นี่ตั้งตั้งใจเลือกเป็นเล็กๆมานะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาเขามาคลุกแป้งนิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปทอดเหมือนทอดกรอบง่ายๆอย่างเงี้ย แล้ว เดี๋ยวผมจะทำ ซอสของไข่เค็มก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะคลุกแป้งเขาบางๆ เราไปทอด พอแบบ กรุบกรุบ <laughs> นะฮะ มาก็ ผสมผมใช้แป้งขวดเลย เหลือเฟือเหลือเฟือ หมดไปเลย ไม่งองแงดี โอเค เท่านี้แหละ ถ้าจะให้ดีผม ใส่ ตัวช่วยไปหน่อย พี่เกลือพี่เกลือพี่เกลือ ได้เกลือมาจาก ชำนะ วันนี้เกลือชำคือชำ โอเค นะหมูพร้อม ไข่เค็มผมใช้ไข่เค็มดิบนะ สังเกตว่ามันจะเป็นประมาณอย่างเงี้ย แล้วผมก็จะยีมัน ใช้สี่ใบสี่ใบก็เพียงพอมั้ง มั้งนะ <laughs> ไม่พอก็เพิ่ม แต่ไม่ใช่งวดนี้งวดหน้าแล้วกัน เอาละ สวย โอเคพอ อืมอืม หมดละครบองค์ประชุมไปดีกว่าไปทำซอสกัน ลุยเลย น้ำมันนะครับไม่เยอะ เท่านี้แหละ ผมก็ใส่ เมียนะฮะ ไข่ เหลือไว้ผัดไอ้นี่นิดหน่อย อ่าโห หอมมาเลยหอมมาเลย อ่าผมขอใส่นมเลยดีกว่า เคี่ยวเขาเลย จะใส่น้ำก็ใส่นะครับ ผมใส่นม จะได้กระลลลมกระลลลำลำ ผมใส่น้ำมันหอยเข้าหน่อย น้ำปลานิดเดียวนะ ไข่เราอาจจะเค็มอยู่แล้ว ซอสปรุงรสนิดนึง เดี๋ยวผมจะใส่นมเขาเพิ่มอีกนิดหนึ่ง เดี๋ยวรอให้ไข่เขา กระจายได้ที่ซะหน่อย โอเค เหมือนเราเคี่ยวนมเลยฮะ พอจะจบผมก็ใส่น้ำตาลทรายนิดหน่อย โอเคแล้วก็จบเรื่องซอสแล้วครับ โอเคเดี๋ยวไปเล่นหมูกัน โอเคฮะมาทอดหมูกันเลย เอาละ โอเค รอสุกเลยครับ เอาละครับ ผมไม่เอาสุกมากนะฮะ ได้เท่าที่ผมต้องการแล้ว โอเค ไม่รีรอเลยครับ เดี๋ยวผมจะผัด เจ้าหอมหัวใหญ่เสียก่อน ผัดหอมหัวใหญ่เสร็จแล้ว แล้วผมมีเนี่ย ที่ผมเหลือทิ้งไว้ ก็คือเจ้า ไข่เค็มดิบที่หั่นไว้ที่เราไม่ทำซอสนะ ลงสิครับ อืม กำลังงาม โอเค แล้วผมก็ใส่ น้ำมันเป็นตัว ประสานให้เขาไหม้หน่อย โอเค รอไข่เขาสุก รอหอมใหญ่เขาใส อ่า แล้วเดี๋ยวค่อยทีละอย่างครับ ไข่เค็มเนี่ยเขาจะสุกก็ต่อเมื่อ เขาเริ่ม เราเห็นเริ่ม เริ่มเห็นฟองเขาอย่างเงี้ย เนี่ยครับ กำลังดี กำลังดี อ่ะ เริ่มสวย ใส่เลย พริกครับ สามสี แล้วผมใส่ หมู ลงมา นิดนิดหน่อยหน่อย โอเค ผมปรุงเลย นะฮะ ซอสปรุงรส น้ำปลา น้ำมันหอย น้ำตาลทราย เราผัดให้หมูเขามีรสชาติก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่น้ำซอสเขา เตาไฟฟ้านี่มันร้องตลอดเลยเวลายกกระทะขึ้น <laughs> โอเคเพิ่มไฟ ง่ายไหมฮะ ผัดไข่เค็มผม โอเค เมื่อทุกอย่างอยู่ในตำแหน่งที่ดีแล้ว ซอสครับ มันข้นมากผมต้องเกลี่ยลงหน่อย เอาละ จริงๆเนี่ยเลยเสร็จเลยครับ แล้วไม่รอช้าครับหอมใหญ่ครับ เอ้ยไม่ใช่ดิต้นหอม ปิดไฟ ปิดแล้วร้องสิจ้าร้องสิจ้าปิดแล้วอะ <laughs> โอเคพอ เสร็จสวยหรู ใส่จานกัน โห หมูเป็นหมูกินแบบ ยวนมาก ยั่วยวนมากๆผักชีหน่อย โอ้ยร่อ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 ยจังหู้ เฮ้ย ต้องโดนแล้วครับโอเค เรียบร้อยครับ สามชั้นผัดไข่เค็มผมฮะน่าทานไหม ลองเลยดิลองเลยลองเลยช้อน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 มาช้อนมา โอ้ โหหอม อืม อืม โคตรอร่อยอ่ะ ไม่ได้โม้นะ อืมมัน เดี๋ยวผมจะลอง อย่างอื่นบ้างว่า มันจะ อร่อยเท่าหมูสามชั้นนะ หมูสามชั้นอ่ะ กรอบนิดๆนุ่มเพราะเราหั่นบาง แล้วก็ โห ไข่เค็มอะที่เราทำซอสอะ มันมันนุ่มมาก คือรสชาตินะรสชาติมันนุ่มๆมันมีนมเข้าไป แล้วไข่เค็มเนี่ยมันวิ่งทั่วปากเลยเพราะว่าเราทำซอสมันเราไม่ได้ทำเป็น ชิ้นๆแล้วผัด แล้วซอสอะมันเข้าไปในเนื้อหมูเลย อร่อยมากฮะ อยากให้ลองทำดู กับข้าวชั้นยอดเลยอ่ะ อื ใครจะเติมเค็มอีกหน่อยก็ได้ เพราะว่าผมกลัวเรื่องเค็มแล้วก็ผมไม่ชอบเค็มมาก เค็มกว่านี้อีกหน่อยได้เลย นะฮะ เพราะว่าเราก็เกรงๆในเรื่องของไข่เค็มว่ามันจะเค็มไหมซึ่งจริงๆมันไม่เค็มหรอก เพราะว่าเราไม่ได้เอาไข่ขาวมาเราใช้แต่ไข่แดงเขานะฮะไข่แดงเค็ม โหยอร่อยมากคุณ ผมทำได้คุณทำได้นะฮะถ้ายังไงชอบ รบกวน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะแล้วก็ ติดตามผลงานชมกันต่อๆไปเดี๋ยวลองดูว่ามีอะไรมานำเสนอกันอีก นะครับ เดี๋ยวลองดูนะว่ารสชาติที่คุณทำเนี่ยจะเป็นยังไงผมทำทำได้คุณทำได้แน่นอนขอบคุณครับที่รับชม ขอไปฟินกับ เมนูนี้กันแล้วกัน